ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาคุยกันหลังดูตัวอย่างที่ สอง Thor Love and Thunder ครับไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวอย่างนี้ดีมากๆครับ รายละเอียดต่างๆที่เพิ่มขึ้นมากมายจากตัวอย่างแรกเนี่ย เรียกได้ว่ามีมาเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ เราได้เห็นการปรากฏตัวของ Gorr the God Butcher อย่างจริงๆจังๆสักทีนะฮะ จากตัวอย่างนี้ครับ รวมถึงเรื่องราวของ Jane Foster ที่มีมากขึ้น พร้อมทั้งฉากตื่นเต้นฉากฮาฉากสนุกสนาน ก็เกิดขึ้นในตัวอย่างนี้มากเลยทีเดียวครับ ซึ่งอัคราจะทำรายละเอียดต่างๆที่สำคัญเนี่ยไว้ในคลิปเจาะตัวอย่างต่อไปนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงรายละเอียดต่างๆคร่าวๆนะครับที่เราได้เห็นกันผ่านตาจากตัวอย่างล่าสุดนี้ครับ
Kids, get your popcorn out. Let me tell you the story of the space Viking, Thor Odinson. He was no ordinary man.
เริ่มตัวอย่างมาเนี่ยเราก็จะพบกับครอกครับ ซึ่งเขากำลังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของธอร์ให้กับเด็กๆฟังนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าสถานที่ที่เขากำลังเล่าให้กับเหล่าเด็กๆนั้นเนี่ยน่าจะเป็นดาวสคาหรือไม่นะครับ ซึ่งเราต้องมาติดตามกันในหนังนะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยตัวอย่างก็ตัดภาพไปที่ธอร์เนี่ยกำลังลดน้ำหนักกำลัง workout อยู่นะครับ ซึ่งมีฉากหนึ่งเนี่ยที่ธอร์กำลังออกกำลังกายด้วยยานอวกาศลำหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นยานของใครครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถมาบอกกันได้นะครับแต่ความน่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งในตัวอย่างนี้ก็คือการปรากฏตัวของ Jane Foster ครับ ซึ่งก็เป็นฉากที่เราได้เห็น Jane Foster นั้นเนี่ยพบกับธอร์นะครับ
As the one and only Thor. Oh, spoke too soon.
Jane?
จุดที่น่าจะพูดถึงกันก็คือประเด็นที่ Jane Foster นั้นเนี่ยบอกว่านานแค่ไหนแล้ว สามหรือสี่ ปี อาจจะเป็นเรื่องราวที่เจนถามถึงช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ได้เจอกันนั่นเองนะครับ
What's it been like? Three, four years? <laughs>
Eight years, seven months and six days, give or take.
ซึ่งธอร์ก็ตอบอย่างชัดเจนว่าไม่ได้เห็นแฟนเก่าหรือ Jane Foster เนี่ยมา แปด ปี เจ็ด เดือนแล้วครับ นั่นก็แสดงว่าความรู้สึกที่เจนคิดว่า สามถึงสี่ ปีนั้น Jane Foster อาจจะถูกธานอส snap ให้หายไปเหมือนกับคนอื่นๆในจักรวาลนั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมาไม่พูดไม่ได้ครับ การปรากฏตัวของ Gorr the God Butcher ในตัวอย่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาอย่างเท่เลยฮะ หลายคนอาจบอกว่ารูปลักษณ์ของกอร์เนี่ยมีความคล้ายกับวอลเดอมอร์ในเวอร์ชันที่มีจมูก บางคนก็บอกว่าเป็นพี่น้อยวงพลูบ้างนะครับ แต่ต้องบอกเลยครับว่าการปรากฏตัวของกอร์นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ผมว่ากอร์ในเวอร์ชัน เอ็ม ซี ยู เนี่ยอาจจะไม่ได้โหดร้ายเหมือนกับกอร์ในเวอร์ชัน comic เท่าไหร่ครับ แต่มันควรจะเป็นในทางที่มันเป็นภาพยนตร์ออกมาเนี่ย ผมว่าเขาดีไซน์ตัวละครตรงนี้ออกมาได้ลงตัวแล้วครับ แน่นอนกอร์ต้องมีความโหดฮะ ผู้ที่สังหารเทพเจ้าคนนี้เนี่ยจะต้องมีความแค้นอะไรบางอย่างในเทพเจ้า เราต้องมาดูกันนะครับว่าใน เอ็ม ซี ยู จะเล่าเรื่องราวของกอร์ในประเด็นไหนออกมาครับ สิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นคำถามว่าดาบที่กอใช้เนี่ย มันใช่ดาบเนโครซอสหรือไม่ หรือมันเป็นดาบอื่นนะฮะ ดาบนี้สามารถทำลายดวงดาวได้ในฉากฉากหนึ่งที่เราเห็นเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
The only ones who gods care about is themselves. So this is my vow. All gods will die.
ประเด็นที่กอบอกว่าเขาตามล่าเทพเจ้ามาหลายคนแล้ว สังหารมาหลายคนแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยเห็นเทพเจ้าคนไหนเหมือน Thor เลยฮะ นั่นก็อาจจะทำให้เราได้รู้เรื่องราวบางอย่างนะครับว่า Thor เนี่ยต้องมีอะไรพิเศษที่สามารถมาต่อกรกับกอ The God Butcher คนนี้ได้ครับ ฉากที่น่าสนใจอีกฉากหนึ่งคือเราจะเห็นวาคิรีเนี่ยใช้อาวุธของซุสในการต่อสู้ปะทะกับกอครับทำให้ผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าซุสเนี่ยอาจจะอยู่กับ เอ็ม ซี ยู ได้ไม่นานครับหรือเขาอาจจะถูกขิดไปในหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะตามสไตล์แล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอก การนำเอานักแสดงที่มีชื่อเสียง นักแสดงเก่าๆมาเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว Marvel Studios จะเอานักแสดงพวกนี้ไว้ไม่นานครับ นั่นก็หมายความว่าเทพซุสแห่งโอลิมปัสของเราเนี่ยอาจจะโดนขิดในหนังเรื่องนี้ก็เป็นได้ครับ เพราะว่าเราจะเห็นฉากที่วาคิรีใช้อาวุธของซุสเนี่ยมันต่อสู้กับกอนะฮะ นอกจากนี้ครับตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นการปรากฏตัวของเหล่า Guardians of the Galaxy เท่าไหร่ครับ แต่เราเห็นตัวละครจาก Guardians of the Galaxy เพียง สอง คนในตัวอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือ Nebula กับ Drax นั่นเองครับ ทั้งคู่กำลังใช้อาวุธปืนในการต่อต้านใครสักคนหนึ่งนะฮะในฉากนั้นครับ ก็อาจเป็นไปได้ว่าตัวละครของเหล่า Guardian เนี่ยอาจจะมีการพูดถึงในตอนต้นเรื่องของหนังเรื่องนี้ครับ ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยอาจจะมาส่ง Thor ที่ดาวดาวหนึ่ง แล้วก็ได้ทำภารกิจบางอย่างเพียงเล็กน้อยนะครับ จากนั้นพวกเขาก็ไปท่องอวกาศ เพื่อที่จะปูทางไปยังหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy ภาค สาม นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นฉากที่เจนโชว์พลังที่อยู่ในห้องห้องหนึ่งนะฮะ แน่นอนครับการปรากฏตัวของ Jane Foster เป็นอะไรที่ดูเท่มากครับ นาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยถึงกับเปลี่ยนรูปร่างของตัวเอง ให้ดูเหมาะสมกับบทบาทนี้นะฮะ ถือได้ว่าการมาของ Mighty Thor กับนักแสดง Jane Foster นั้นเป็นอะไรที่ไม่ขัดตาขัดใจเราอยู่แล้วครับ เรื่องราวของเจนนั้นอาจจะมีการพูดถึงที่มาว่าทำไมเจนถึงเป็น Mighty Thor ได้ และในระหว่างนั้นเธอหายไปไหนมาเนี่ยคำตอบตรงนี้แหละครับ น่าจะชี้ชัดกันในหนังสักทีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในฉากที่ Jane Foster กำลังโชว์พลังของค้อน Mjölnir อยู่นั้นเนี่ย สิ่งที่เราสังเกตจากฉากหลังฮะ มีรูปปั้นของเหล่า Cosmic Being ปรากฏอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเก่าฮะ Living Tribunal ครับ ปรากฏอยู่ในฉากหลังนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Living Tribunal ปรากฏมาให้เราได้เห็นมาแล้ว สอง เรื่องด้วยกันฮะ จากซีรีส์เรื่องโลกิที่ปรากฏอยู่ที่ The Void นะครับ รวมถึงหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ ในฉากที่อเมริกาชาเวตและก็ Doctor Strange กำลังวาร์ปตัวเองไปยังจักรวาลอื่นๆเนี่ย เราก็แอบเห็น Living Tribunal ปรากฏอยู่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยรูปปั้นที่เป็นหัวกะโหลกน่าจะเป็นเทพีแห่งความตายหรือเดธนะฮะ รวมถึงเราเห็นรูปปั้นที่เป็นคนหัวโล้นๆเนี่ย น่าจะเป็น The Watcher ในนามอูอาตูหรือเปล่าเนี่ย อันนี้น่าสนใจครับ แล้วก็รูปปั้นอีก สอง คนเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็น Infinity กับ Eternity ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจในฉากนี้เนี่ยแฝงไปด้วยอนาคตที่บ่งบอกว่าจะเริ่มมีการปรากฏตัวของเหล่า Cosmic Being อีกครั้งหนึ่งในหนังเรื่องต่อไปก็เป็นได้นะครับ อาจจะมีการปรากฏตัวใน Guardians of the Galaxy ภาค สาม หรือไม่ เอ็ม ซี ยู ต้องเอา Living Tribunal ปรากฏให้มาเป็น Live Action จริงๆ สักทีนะครับ มาแล้วหลายเรื่องด้วยกันครับ อนาคตต้องมาแน่นอนครับ ตอนนี้จักรวาลมันเริ่มใหญ่ขึ้น มันเริ่มเล่าถึงตรงนี้ได้แล้วนะครับ Celestial ก็มาแล้ว อะไรต่างๆก็มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของ เอ็ม ซี ยู ณตอนนี้มันใหญ่มากจริงๆครับ จะเล่าในประเด็นไหนก็ได้หมดครับ
You are not like the other gods I've killed. Because I have something worth fighting for.
สุดท้ายฮะเป็นฉากไฮไลท์ครับ ที่ Thor เนี่ยโดนซุดแก้ผ้านะฮะ เรียกได้ว่าเป็นการเน้นย้ำว่าการที่เขาทุ่มเทออกกำลังกายมาเนี่ยส่งผลให้เราได้เห็นรูปร่างของ Thor อย่างชัดเจนครับ ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนะฮะ เหล่าเทพถึงกับล้มทั้งยืนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับ นอกจากที่เราจะมีตูดแห่งอเมริกาแล้วเนี่ย เราก็ยังได้เห็นตูดของแอสการ์ดด้วยนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ คือประเด็นคร่าวๆที่น่าสนใจจากตัวอย่างที่สองของหนังเรื่อง Thor Love and Thunder นะครับ ณ ตอนนี้กอมาแล้ว เทพซุดมาแล้ว แต่ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้มาปรากฏในจักรวาลของ Thor หรือใน เอ็ม ซี ยู นั่นก็คือ Beta Ray Bill ครับ เรื่องราวของ Beta Ray Bill เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ Thor และก็เรื่องราวของกอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแอบมาปรากฏในหนังเรื่องนี้หรือไม่ หรือในอนาคตเราจะได้เห็นเขาเร็วๆนี้เนี่ยก็ต้องมาติดตามจักรวาล เอ็ม ซี ยู กันต่อไปครับ เอาเป็นว่าคลิปต่อไปครับ อัครจะมาเจาะตัวอย่างที่สองอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของ Akara Channel ครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอย่างที่สองของหนังเรื่อง Thor Love and Thunder นะครับ สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัครพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ